เข้าสวน
เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับอำนวยการจราจรนิดนึงนะครับ สังคมนี้ทำให้คนอื่นมีความสุข
ที่บริเวณสวนสาธารณะศรีภูวนาถตำบลวิชิต
แม้ว่า จากช่วยเหลือ
อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตนายจำเริญ
ทางราชการนะครับ
ทิพยพงษ์ธาดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธี ชุมนุมสวนสนามของอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ตัวแทนจากหน่วยงานราชการต่างๆ เข้าร่วมงานในครั้งนี้ และอปพรจากทั้งสามอำเภอในจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมพิธี โดยมีการสาธิตเครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากนั้นอปพรกระทำพิธีสวนสนาม ผ่านหน้าประรำพิธี ทำความเคารพ ประธานในพิธี วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ช หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดภูเก็ต กล่าวรายงาน และนำกล่าวปฏิญาณตน ต่อจากนั้น นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ให้โอวาทและมอบรางวัลให้กับ
ผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัด
ศูนย์อปพร และอปพรดีเด่นด้วย
ดำเนินการ
ตามที่ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง
ได้กำหนดให้วันที่ยี่สิบสองมีนาคมเป็นวันสิ่งตอบแทนแต่ประการใด
ได้กำหนดให้วันที่ยี่สิบสองมีนาคม
รัฐบาล นอกจากนี้ยังปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือราชการและประชาชนจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่
ของทุกปีเป็นวัน อปพร เพื่อเชิดชูความ สำคัญของอปพร
ช่วยบรรเทาและฟื้นฟูสาธารณภัยที่เกิดขึ้นตลอดปีที่ผ่านมา
ให้ปรากฏแก่ประชาชนโดยทั่วไป
จากสามอำเภอ
อันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้บริหาร
เข้าร่วมชุมนุม จำนวนสาม
เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง และอปพร
ได้แก่นางลัคนาตันพลัง
รวมทั้งประชาชน ได้สำนึกถึงความเสียสละ
สมาชิกอปพรร่วมปฏิบัติงานเมื่อวันที่
ความสมานฉันท์
ยี่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ความรักความผูกพัน
นางสาวสุรัตน์เผือกเพชร
ความสามัคคี
เป็นสมาชิกอปพรร่วมปฏิบัติงาน
และความรับผิดชอบต่อสังคมในการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติ
สองนาง
และในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สามนาง
ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง ได้ขยายการจัดกิจกรรม เนื่องในวันอปพร มายังส่วนภูมิภาค เพื่อให้อปพร ในจังหวัดนั้นๆ ได้มีโอกาสร่วมงานมากขึ้น จึงกำหนดให้มีการจัด
ปากท่อ
กิจกรรมเนื่องในวันอปพร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายในเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆ โดยในปัจจุบันนี้ เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติที่ใด
และถ้วยรางวัล
สังคมจะได้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
รองชนะเลิศได้แก่
ซึ่งปัจจุบันมีเครือข่ายทั่วประเทศมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ถือเป็นกำลังหลักภาคประชาชนที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือราชการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนแต่อย่างใด การมีจิตอาสาของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนี้เอง ทำให้ประชาชนผู้ประสบภัยได้คลายทุกข์และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีก ซึ่งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในการป้องกันบรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชน จากภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติ และภัยพิบัติอันเกิดจากมนุษย์แล้ว ยังมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยเหลือทางราชการในการป้องกันภัยพิบัติทางเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งปัญหายาเสพติด และผู้มีอิทธิพลด้วยการติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในพื้นที่ แล้วรายงานเหตุไม่ปกติให้ทางราชการทราบโดยเร็ว เพื่อช่วยกันป้องกัน
โอ้สุดยอด
และแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นต่อไป
คิดถึงจริงๆเชื่อเลย แต่ไม่อยากจะพูดตอนเดินนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวคอยดูเลยภาพแล้วกันนะดูดิ <laughs> โอเคใจเย็นๆนะทางนี้เราไว้แล้วกระทู้นะ จัดลำดับกันนะ The second